โอ้โอ้โอ้กระตุกกระตุกกระตุก กระตุก
ครับ
กระตุกอะไร
ผมขอเยียงค่าเยียงที่สามด้วยนะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้เยียงเลย
นั่งได้เลยค่ะนั่งได้เลย
ครับผม
ทำไมอยู่ดีเมื่อกี้กระตุกวะ เกิดอะไรขึ้น ยังไม่ต้องนี่ปะยังไม่ต้องใส่ปะ
เนี่ย
ใส่ตอนพูดน่าจะดีกว่า เออ
มันเป็นมารยาทอะ อ่าโอเคครับเข้าใจ
อ่ะนั่งเลยเด็กๆนั่งตรงไหนก็ได้ ต้องประกาศคลาสไหม
เด็กกูรับนายมาเรียนด้วยเหรอ
เออฉันเรียนปกตินะ
โอเค
อืม
กูประกาศจบ ก็กาศแบบดีคือเดี๋ยวหาว่ากูเปิดคลาสกระทันหันอีก
เราต้องเอาของมาเข้าไป ปวดหัว
เออ ถูก
อะไรอะเอสตาเหรอ
อืมใช่ สตาร์
ตรงนี้มึงอธิบายปะ
เสาร์ฉันไม่ค่อยได้เข้า
<laughs> เดี๋ยวกูอธิกูเอง
เข้าก็แค่คลาสที่ได้คาถาเลยนะ
ปกติมึงอธิบายข้างล่างตรงนี้ อันหนึ่งเดี๋ยว
ไม่ได้ฮะ
โอเคสวัสดีเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาแปลงกายคาบเรียนที่3สำหรับชั้นปีที่1นะคะมีนักเรียน ชั้นปีอื่นเข้ามาเต็มเลย
อ่า
ครับ
โอเคนะในคาบที่แล้วเราเรียนกันไปในเรื่องของ อะไรคะจำได้หรือเปล่า คาบที่แล้วเรียนเรื่องอะไรคะ
ค่า ค่าสถานะทางศาสนาหรือเปล่าครับศาสตราจารย์
ค่าสถานะทางศาสนาอะไรล่ะไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ศาสตร์แปลงกายครับ
เรื่องสูตรนะครับศาสตราจารย์
ศาสตร์แปลงกายแน่นอนศาสตร์แปลงกายแต่ว่าอะไรล่ะเรื่องอะไรสูตรอะไรคะ
เรื่องสูตร เรื่องสูตรเดิมนะครับสูตรที่เท่ากับ W คูณ C หารด้วย V คูณ A แล้วก็คูณด้วย10คูณด้วย Z นะครับ
อ่ะ แล้วยังไงต่อ ได้แค่นั้นเหรอ จำได้แค่นั้น
แล้วก็มีสูตรแปลงกายปัจจุบันค่ะ
แล้วก็ศาสตราจารย์ ใช่ครับ
เออมีแค่นั้นเหรอ
กฎทรงมวลครับ
อ่ะแล้วตอนต้นคาบเรียนเรื่องอะไรจำไม่ได้แล้ว
ประเภทของศาสตร์แปลงกายค่ะ
อ๋อโอเค อ่ะตกใจหมดนึกว่าลืมไปหมดแล้ว ฉันเกือบจะช็อกตายหน้าห้องเมื่อกี้นี้ โอเคคาบที่แล้วเราเรียนกันไปในเรื่องของประเภทของสัตว์แปลงกายว่าแบ่งออกเป็นทั้งหมด4ประเภทนะคะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนรูปการเนรมิตการคืนสภาพแล้วก็การอันตรธานส่วน เราก็จะมาเปรียบเทียบสมการเก่ากับสมการใหม่นะฮะแล้วก็เราก็ทราบว่าสมการใหม่ก็คือ t เท่ากับอะไรคะ t เท่ากับ t เท่ากับ
W คูณ F ค่ะ
w คูณ f หารด้วย
สุ S คูณ G
คูณด้วย
แล้วก็คูณ100ค่ะ
ถูกต้อง w คูณ f หาร x คูณ g คูณ100หรือว่าค่าในการเปลี่ยนรูปมีค่าเท่ากับค่าสัมประสิทธิ์ไม้กายสิทธิ์คูณด้วย แรงในการร่ายหารด้วยค่าสถานะทางสสารที่คูณด้วยมวลและนำทั้งหมดมาคูณด้วย100นะฮะซึ่งทีนี้เราก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะครับว่าตัวแปรต่างๆเนี่ยเราจะหาค่ามันได้อย่างไรนะฮะแล้วก็อาจจะมีการพูดถึงกฎทรงมวลเข้าไปเพิ่มเติมเล็กน้อยให้เราเห็นภาพมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของมวลของสสารต้นทางและสสารปลายทางที่ต้องเท่ากัน นะฮะอันนี้เป็นการพูดทวนฉันก็เลยจะพูดเร็วหน่อยนึงนะฮะส่วนในวันนี้นะคะในเมื่อเราเรียนรู้สมการของศาสตร์แปลงกายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะในวันนี้เราก็เลยจะต้องมาเรียนรู้ว่าเราจะหาค่า W ที่อยู่ในสมการยังไงนะฮะก็คือ T เท่ากับ W คูณ F หารด้วย S คูณ G คูณด้วย100ตัว W นั่นแหละเราจะหายังไงนะฮะซึ่ง W ก็คือค่าสัมประสิทธิ์ไม้กายสิทธิ์นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรื่องของสมการหรือสูตรในการหาค่า W หรือค่าสัมประสิทธิ์ไม้กายสิทธิ์เดี๋ยวศาสตราจารย์ริชาร์ดจะเป็นคนอธิบายให้พวกเราฟัง โอเคเดี๋ยวเชิญคุณริชาร์ดได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับคุณคี ก็สำหรับค่าสัมประสิทธิ์ของไม้กายสิทธิ์นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ทุกคนน่าจะเคยได้ยินไปแล้วที่คุณคี เล่าไปนะครับในคาบพิเศษก่อนหน้าที่มีการอธิบายเรื่องค่าสัมประสิทธิ์ของไม้กายสิทธิ์อยู่บ้างนะครับแล้วก็ยังมีการพูดถึงในคาบแรกๆอีกด้วยนะครับค่าสัมประสิทธิ์ของไม้กายสิทธิ์เนี่ยโดยปกติแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ย ผู้วิเศษนะครับเขา ไม่ทราบนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม้กายสิทธิ์ของทุกๆคนที่ทุกคนใช้งานอยู่เนี่ยนะครับ สามารถคำนวณออกมาเป็นค่าตัวเลขตัวหนึ่งได้ นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยก็มีแค่ความเชื่อนะครับว่าไม้กายสิทธิ์นี้ที่มีแกนกลางแบบนี้วัสดุแบบนั้นโค้งงอได้แบบนี้จะสามารถทำให้ผู้ใช้งานถนัดในเรื่องของคาถารักษาคาถาโจมตีหรือว่าเป็นการต่อสู้ หรือคำสาปอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
หรือแม้แต่ศาสตร์มือ
หรือแม้กระทั่งศาสตร์มืดด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สมัยก่อนนะครับก็จะมีแค่รูปแบบของความเชื่ออย่างเดียวแต่ว่าด้วยเหตุการณ์ ในอดีตในประวัติศาสตร์ของเรานะครับเราเนี่ยได้ทำการพิสูจน์แล้วนะครับแล้วก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์มากมายที่สามารถบอกได้ว่าจริงๆแล้วต่อให้พวกคุณเนี่ย ใช้ไม้กายสิทธิ์ ที่เหมือนกันแทบจะทุกประการเลยนะครับ ก็ไม่ได้แปลว่าพวกคุณอาจจะมีประสบการณ์หรือว่า โชคชะตาแบบเดียวกันนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย สัมประสิทธิ์ค่าของไม้กายสิทธิ์เนี่ยมันสามารถที่จะคำนวณออกมาได้เป็นตัวเลขตัวหนึ่งที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นั่นคือค่าสัมประสิทธิ์ของไม้กายสิทธิ์ นะครับในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในปัจจุบันให้ถือซะว่าค่าสัมประสิทธิ์ของไม้กายสิทธิ์เนี่ยเป็นค่าที่บ่งบอกถึงไม้กายสิทธิ์ของพวกคุณก็แล้วกันมันเปรียบเสมือนกับเลขประจำตัวนักเรียนของไม้กายสิทธิ์ของพวกคุณเลยนะครับ คนหนึ่งคนนะครับจะครอบครองไม้กายสิทธิ์ได้แค่1อันเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าพวกคุณเนี่ย มีไม้กายสิทธิ์สำรองหรืออะไรใดๆก็ตามพวกนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นไม้กายสิทธิ์ของคุณนะครับไม้กายสิทธิ์ของคุณเนี่ยมีอันเดียว นะครับหนึ่งคนเนี่ยจะมีแค่อันเดียวเพราะฉะนั้นมันจะเปรียบเสมือนกับ อวัยวะของคุณ อวัยวะหนึ่งเลย นะครับแล้วก็ค่าสัมประสิทธิ์ของไม้กายสิทธิ์ที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้นะครับจะเป็นค่าที่บ่งบอกถึงความสามารถในการทุ่นแรง ของไม้กายสิทธิ์ที่พวกคุณถืออยู่
ขออนุญาตค่ะศาสตราจารย์
ที่ผมบอกว่าทุ่นแรงหมายถึงอะไรนะครับ ค่าสัมประสิทธิ์ของไม้กายสิทธิ์เนี่ยนะครับ มันไม่ได้บอกว่าไม้กายสิทธิ์คุณดีหรือไม่ดีนะ การทุ่นแรงเนี่ยเป็นเพียงแค่การบอกว่าสมมุติว่าคุณเนี่ยร่ายคาถาเดียวกันกับเพื่อน นะครับ คุณอาจจะใช้แรงในการร่ายไม่เท่ากันเท่านั้นเอง นะครับทีนี้การใช้แรงในการร่ายมากการใช้แรงในการร่ายน้อยมันก็มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้น มันก็บอกไม่ได้นะครับว่าใครจะเก่งกว่าใครจากแค่คุณสมบัติของไม้กายสิทธิ์นะครับ นั้นเนี่ยให้ถือซะว่ามันเป็นค่าที่บ่งบอกถึงความสามารถในการทุ่นแรงของไม้กายสิทธิ์ของพวกคุณก็แล้วกันนะครับยิ่งมันมีค่าสูงก็จะทำให้คุณเนี่ยใช้แรงในการร่ายต่ำแต่เดี๋ยวคุณจะได้เรียนรู้มันอีกทีโดยละเอียดในคาบหน้าคือคาบที่4นะครับวันนี้เนี่ยรู้จักแค่ตัว W หรือว่าค่าสัมประสิทธิ์ของไม้กายสิทธิ์ไปก่อน นะครับค่าสัมประสิทธิ์ของไม้กายสิทธิ์นะครับในปัจจุบันเนี่ยต้องขอบคุณ หลักสูตรของทางกระทรวงเวทมนต์แล้วก็คุณคีนะครับในงานวิจัยที่ทำให้เราเนี่ยทราบนะครับว่าจริงๆแล้ว ไม้กายสิทธิ์นะครับ คุณสมบัติของมันหรือว่าสิ่งที่ส่งผล ต่อค่าสัมประสิทธิ์ของมันเนี่ยประกอบไปด้วยปัจจัยเพียงแค่4อย่างเท่านั้น นะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือค่าสัมประสิทธิ์ของวัสดุไม้ หรือมันบอกว่าวัสดุไม้ที่พวกคุณใช้เนี่ยมันเป็นวัสดุไม้แบบไหน นะครับถ้าเกิดว่าพวกคุณเนี่ยรู้นะครับว่าวัสดุไม้ที่นำมาใช้ในการทำไม้กายสิทธิ์ของพวกคุณเป็นไม้แบบไหนนะครับมันก็จะเป็นปัจจัยตัวแรกที่มีผลกับค่าสัมประสิทธิ์ของไม้กายสิทธิ์ของพวกคุณเลย นะครับทีนี้ อีกปัจจัยหนึ่งนะครับนั่นก็คือค่าสัมประสิทธิ์ของแกนกลาง นะครับอย่างที่ผมบอกไปสมัยก่อนนะความเชื่อเขาก็จะบอกกันว่าแกนกลางแบบนี้มีคุณสมบัติแบบนั้นนะครับเพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรานำค่าสัมประสิทธิ์แกนกลางเนี่ยมาคำนวณเพื่อหาค่าสัมประสิทธิ์ของไม้กายสิทธิ์เฉยๆนะครับซึ่งก็จะเป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่งที่นำมาใช้แล้วก็มีผล นะครับทีนี้ก็จะมีค่าถัดมานะครับที่เป็นค่าความยาวไม้ ซึ่งค่าความยาวของไม้เนี่ยก็จะส่งผลโดยตรงเลยนะครับกับค่าสัมประสิทธิ์ของไม้กายสิทธิ์นะครับยิ่งความยาวไม้มากนะครับก็จะยิ่งทำให้ค่าสัมประสิทธิ์ของไม้กายสิทธิ์ของพวกคุณ
ต่ำ
ลดลง นะครับ ก็ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับคือค่าความยืดหยุ่น นะครับ ที่หมายถึงว่าไม้กายสิทธิ์พวกคุณเนี่ยสามารถบิดแล้วก็โค้งงอได้มากน้อยแค่ไหนนะครับไม้กายสิทธิ์บางคนเนี่ยอาจจะโค้งงอไม่ได้เลยนะครับส่วนไม้กายสิทธิ์บางคนเนี่ยจับงอเท่าไหร่ก็ไม่หักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่านี้มันส่งผลถึง ค่าสัมประสิทธิ์ของไม้กายสิทธิ์ของพวกคุณอย่างแน่นอนนะครับอย่างที่ผมบอกว่า พวกคุณน่าจะลองไปตรวจสอบไม้กายสิทธิ์กันมาแล้วหรือเปล่านะบางคนน่าจะยังไม่ได้ไปส่วนบางคนอาจจะรู้ ค่า ปัจจัยต่างๆทั้ง4ปัจจัยของไม้กายสิทธิ์ของตัวเองแล้วนะครับทีนี้ความสัมพันธ์หรือว่าวิธีการคำนวณหาค่าสัมประสิทธิ์ของไม้กายสิทธิ์คำนวณได้จาก ค่าสัมประสิทธิ์ของไม้กายสิทธิ์ยกกำลังสองนะครับหรือว่า w ยกกำลังสองจะเท่ากับ a กำลังสอง หรือว่าค่าสัมประสิทธิ์ของวัสดุไม้ยกกำลังสองบวกด้วยค่าสัมประสิทธิ์ของแกนกลางยกกำลังสองนะครับแล้วก็หารด้วย L นะครับที่เป็นค่าความยาวไม้แล้วนำทั้งหมดไปลบกับ F นะครับอย่าลืมนะว่าสมการนี้มีตัวยกกำลังสองอยู่นะครับการยกกำลังสองเนี่ยในศาสตร์ของตัวเลขมหัศจรรย์นะครับมันหมายถึงการคูณกันกับตัวมันเองอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็เป็น w กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองหารด้วย l แล้วก็นำทั้งหมดไปลบด้วย f นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าพวกคุณเนี่ย พอจะทราบค่าต่างๆที่เป็นเหมือนค่า ที่มีปัจจัยแล้วก็ส่งผลต่อการคำนวณของค่าสัมประสิทธิ์ของไม้กายสิทธิ์ของพวกคุณเนี่ยพวกคุณก็สามารถที่จะลองแทนค่าในสมการได้เลยนะครับแต่ว่าต้องแทนค่าด้วยตัวเลขอะไร วันนี้เนี่ยเราก็จะได้มารู้กัน นะครับ
กูตอบกูเป็นคนตอบครับเนี่ยใช่ไหมใช่ โอเคนะฮะ อ่ะทีนี้อย่างที่อาจารย์ริชาร์ดบอกไปนะครับว่ามีทั้งหมด4ปัจจัยก็คือวัสดุไม้แกนกลางไม้ความยาวไม้และความยืดหยุ่นเราก็จะมาดูกันทีละตัวกันเลยว่าเราจะหาค่าพวกนี้ออกมาได้อย่างไรอย่างแรกแรกเริ่มเลยเราเริ่มที่วัสดุของไม้นะคะ ด้านซ้าย หลังสุดของกระดานนะเด็กๆวัสดุไม้นะคะวัสดุไม้เนี่ยไม้ที่ถูกนำมาทำไม้กายสิทธิ์มีมากมายหลายประ